ส่วนบุคคลนะครับนะไม่รู้ว่าสินเชื่อส่วนบุคคลอันนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวผีๆได้ไงเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังเรื่องนี้ดีกว่าครับสวัสดีครับน้องนัท
สวัสดีครับพี่เก่งครับผม
น้องนัทสบายดีนะ
สบายดีครับผม
คิดถึงมากเลยคิดถึงเรามากเลย
เช่นกันครับ
นะฮะนัทครับตอนนี้เสียงนัทดูขาดขาดหายหายนิดนึงนะนัท
เดี๋ยวผมลองขยับแป๊บนึงนะครับผม
ครับผมนะฮะ
ฮัลโหลครับชัดขึ้นไหมครับพี่
ดีขึ้นนิดนึงครับนัทตอนนี้มันมีเสียงเหมือนกับ เสียงเหมือนเสียงน้ำเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งอะนัทแถวบ้านฝนตกเหรอ
เออตกปล่อยๆอะครับผม
ตกปล่อยๆนะครับแล้วนัทตอนนี้บ้านนัทอยู่แถวไหนเอ่ย
ครับ อยู่พระรามเก้า RCA ครับพี่
โอ้ยใกล้ๆพี่เลยนะฮะฝนยังตกอยู่อะตรงนั้นอะ
ครับผม ก็มันบางๆอะครับผม
อ๋อแล้วคืนนี้ฟัง The Shock อยู่กับใครบ้าง
ตอนนี้อยู่ข้างนอกคนเดียวครับผมอยู่หน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้านนะโอเคงั้นพี่รบกวนเวลาสักนิดนึงแล้วกันเนาะนะ
ครับ ได้ครับ
ชื่อเรื่องเนี่ยมันดึงดูด ความสนใจพี่มากเลยกับเรื่องราวของสินเชื่อส่วนบุคคลเชื่อไหมว่า พี่เคยขอกู้ขออะไรนะไม่เคยผ่านเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะเลยแล้วเอ้ยทำไมวะเราก็เครดิตเราก็ดีแล้วทำไมเราไปขอบัตรเครดิตยังไม่เคยได้เลยงงมากเลยนะฮะอ่ะมาว่าถึงเรื่องราวเรื่องนี้ดีกว่าครับสินเชื่อส่วนบุคคลนะฮะเรื่องราวที่เพื่อนเล่าให้ฟังเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นไงครับนัดเชิญเลยครับ
ครับผม ครับ ครับผมพี่เก่งครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตก่อนว่าผมแจ้งเวลาผิดไปจริงๆมันเป็นปี58ไม่ใช่ปี55
อืม อืม อ๋อปี 58ก็เท่ากับว่าผ่านมาประมาณสัก5ปีนะครับได้โอเค
นะครับ ใช่ครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะแทนตัวผมเองเป็นเพื่อนผมเลยนะครับผมแล้วก็ชื่อทั้งหมดจะเป็นชื่อสมมุตินะครับพี่
อืมอืม อืม
โอเค
อือฮึ
ก็ เพื่อก็คือผมอะนะครับผมก็คือเป็นพนักงานสินเชื่อคนหนึ่งนะครับผม
อืม
ซึ่งก็คือหน้าที่ของผมเนี่ย ก็คือต้องออกไปหาลูกค้า
ครับ
ข้างนอกนะครับผมด้วยการที่เอาใบคำขอสินเชื่ออะไรพวกเนี้ยครับพี่
อะฮะ อืมอืม
ออกไปหาลูกค้าตามที่ลูกค้าเขานัดสถานที่ต่างๆที่ลูกค้าเขา ให้เราไปนะครับผม
ครับ
แล้วก็วิธีการออกไปหาลูกค้าเนี่ยครับผมจะเป็นการ เบิกรถจากธนาคารไป
อืม
ส่วนกลาง
อืม
นะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเบิกเนี่ยเราก็ต้องมีการลงบันทึกเวลาเข้าออก
อืม
นะครับผมแล้วก็จะมีบัตรไว้เวลาผ่านเข้าตึกสำนักงานนะครับพี่
ครับ
เพื่อเป็นการยืนยันเวลาเข้าออก
อา
อีกทีหนึ่งนะครับผม ซึ่งก็มีอยู่วันหนึ่งครับพี่ผมมีนัดลูกค้าอยู่ที่ สองที่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับผม
อืมอืม
ที่แรกเนี่ยคือที่ปากน้ำท
ครับ
ี่ในเมือง
อือฮึ
นะครับที่ที่สองเนี่ยคือที่บางปู
อืม
นะครับผม ช่วงเช้าเนี่ยผมก็ไปที่สมุทรปราการที่ปากน้ำครับพี่
ครับ
พอไปถึงปุ๊บผมก็รับเอกสารเสร็จสรรพเรียบร้อยโดยปกติไม่มีอะไรน่าสงสัยนะครับผม
อืมอืม
พอเสร็จจากลูกค้ารายแรกปุ๊บ ปรากฏว่าลูกค้าคนที่สองที่อยู่ที่บางปูอะครับพี่เขาโทรมาบอกว่าวันนี้ขอยกเลิกนัดไปก่อน
ครับ อืม
นะครับผมก็เลยโอเคครับไม่เป็นไรครับผมก็เลยขับรถจาก สมุทรปราการนะครับพี่
อา
กลับมาที่แบงค์
ครับ
นะครับผมกลับมาที่แบงค์ช่วงประมาณเที่ยงได้ครับผม
อืม
เที่ยงนิดๆนะครับผมพอ ขับรถไปจอดที่ช่องจอดเดิมที่เป็นช่องจอดประจำของอาคารสำนักงานนะครับพี่
อา
ผมก็เห็นมองเวลาแล้วยังมีเวลาเหลือเฟือเลยนะครับ
อืม
ผมก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะงีบหลับ ในรถสักพักหนึ่ง นะครับ
อืมๆๆ
โดยที่หยิบนาฬิกาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับพี่
ครับ
ตั้งนาฬิกาปลุกไปตอนประมาณบ่าย 2 โมง
อืม
นะครับผมแล้วก็เอนเบาะลงเปิดแอร์เย็นๆก็ กะงีบหลับครับผม
ครับ
นอนยังไม่ทันได้หลับเลยครับพี่สักพักหนึ่งโทรศัพท์ที่วางอยู่บนอกผมเนี่ย
อา อืม
มันดังครับผม ผมก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูครับปรากฏว่าปลายสายนะครับพี่
อือฮึ
เป็นลูกค้าคนหนึ่งชื่อว่าคุณเปิ้ล
อืมๆ
นะครับผมคุณเปิ้ลกับผมเนี่ย contact งานกันมาเป็นเดือนละ
อืม
นะครับแต่เอกสารคุณเปิ้ลน่ะเขายังไม่เรียบร้อยสักทีผมก็พยายามจะเข้าไปเก็บเอกสารกับเขาเขาก็ยัง
เออ
ขอเลื่อนมาตลอดนะครับผม
ครับ
ซึ่งพอดีว่าวันนั้นนะเขาโทรมาหาผมแล้วเขาก็ถามผมว่าคุณนัท วันนี้คุณนัทสะดวกไหมจะค่อยเข้ามารับเอกสารที่บ้านเปิ้ลหน่อย
อืม อืม
นะครับผมพอผมได้ฟังอย่างนั้นนะผมก็โหว่างเลยครับพี่ยินดีเลยครับผม
เออๆ
นะครับผมก็ถามคุณเปิ้ลว่าจะให้ไปตามที่อยู่ ที่คุณเปิ้ลเคยแจ้งไว้ใช่ไหมเพราะว่า ทุกครั้งที่ผมโทรหาลูกค้าผมจะขอที่อยู่ไว้ก่อนเลย
ครับ
นะครับผมคุณเปิ้ลก็บอกว่าใช่ค่ะให้มาได้เลย
เออ
นะครับ ผมก็ขับรถที่ผมจอดอยู่ครับพี่
อืมๆ
ออกไปจนถึงที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรี
ครับ
นะครับผมพอผมไปถึงหมู่บ้านนั้นปุ๊บ ยังไม่ทันได้กดออดเลยครับพี่
อือฮึ
คุณเปิ้ลก็เดินออกมาเปิดประตูรั้วครับผม
ครับ
ก็เชิญผมเข้าไป ในบ้านของเขานะครับผม
เออ
ผมขออนุญาตอธิบายลักษณะบ้านของเขาก่อนนะครับพี่
ครับ
ลักษณะบ้านของคุณเปิ้ลก็เป็นทาวน์เฮาส์ธรรมดาหลังหนึ่งเนี่ยครับ
เออ
ซึ่งพอเดินเข้าประตูไปอ่ะขวามือมันก็จะเป็น ที่โล่งๆ
อืม
เหมือนเป็นรูปตัว L อะครับพี่
อืม
แล้วก็ถ้ามองตรงไปมันก็จะลึกเข้าไป
ครับ
นะครับซ้ายมือเนี่ยก็จะมีโต๊ะทานข้าวชุดหนึ่งวางอยู่เป็นโต๊ะสีดำนะครับผมขวามือเนี่ยที่ผมบอกเป็นช่องโล่งๆอะครับเป็นหัวตัว
อืม อืม อืม
L อ่ะ
ครับ
ก็จะมีโซฟาตัวหนึ่งวางชิดกับกำแพง
อืม อืม
ที่ติดกับประตูนะครับฝั่งตรงข้ามกำแพงอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตู้โชว์วางทีวีไว้
ครับ เออ
นะครับแล้วตรงพื้นระหว่างตู้โชว์กับ โซฟาครับพี่
อือฮึ
ก็จะมีพรมผืนหนึ่งปูอยู่แล้วก็จะมีคุณยายท่านหนึ่งครับ
ครับ
นั่ง นั่งพับเพียบอยู่บนพรมนั้น
หือคุณยายเหรอ
นะครับผม
อ๋อ
คุณยายท่านหนึ่งใช่ครับผม
เออๆๆๆๆๆ
พอผมเข้าไปในบ้านคุณเปิ้ลก็เชิญผมนั่งตรงไอ้โต๊ะกินข้าวชุดสีดำนั่นนะครับพี่
ครับ
ผมก็หยิบเอกสารขึ้นมาให้คุณเปิ้ลกรอกนะครับผมคุณเปิ้ลก็ยื่นเอกสารส่วนตัวเขาอะไรให้ผมตรวจเช็คดู
อืม
นะครับผมซึ่งระหว่างที่ผมกำลังคุยรายละเอียดกับคุณเปิ้ลอยู่ครับ
อือฮึ
คุณยายท่านนั้นนะครับที่เขานั่งอยู่
ครับ
เขาก็พูดขึ้นมาว่า พ่อหนุ่ม
อืม
ยายขอบใจเอ็งมากนะที่วันนี้มารับเอกสารกับเปิ้ลมัน
เออ
นะครับผมก็หันไปแบบ ยิ้มยิ้มแล้วก็พยักหน้าให้บอกไม่เป็นไรครับคุณยายเป็นหน้าที่ผมอยู่แล้ว
อืมๆ
นะครับ เสร็จผมก็หันมาคุยกับคุณเปิ้ลต่อนะครับ
ครับ
สักพักหนึ่งคุณยายก็พูดมาอีกว่าเนี่ย ถ้าวันนี้ไม่มารับเอกสารน่ะเปิ้ลมันก็ไม่มีโอกาสได้ยื่นละ
เออ เออ
เขาพูดประมาณนี้ครับพี่เก่ง
เออ
พอพูดจบผมก็หันไปมองหน้าคุณเปิ้ลครับ
อืม
ผมก็ถามว่าคุณเปิ้ลจะย้ายบ้านไปไหนเหรอครับผม
เออ
เพราะว่าคุณยายเขาพูดประมาณนี้แล้วพูดทิ้งท้ายคำหนึ่งมาว่าเปิ้ลมันก็จะไม่อยู่ละ
อืม
ผมก็เลยถามคุณเปิ้ลไปว่า คุณเปิ้ลจะย้ายบ้านไปไหนเหรอครับ
ครับ
แต่คุณเปิ้ลนะครับเขาตอบผมมาด้วยความที่ไม่มองหน้าผมเลยนะพี่
อืม
เขาพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆง่ายๆนะครับว่า เปิ้ลก็ไม่อยากไปหรอกค่ะแต่มันจำเป็น
อ๋อเออๆครับ
พอเขาพูดอย่างนี้เสร็จแต่ที่ ด้วยความที่เราอะครับเป็นพนักงานธนาคาร
อืม
ผมก็คิดไปว่าผมเนี่ยไปละลาบละล้วงอะไรกับลูกค้าหรือเปล่า
อืม
ผมก็เลยเจียนๆนะพี่แล้วก็เลิกคุยเลิกพูดอะไรไปก็คุยแต่เฉพาะรายละเอียดสินเชื่อ
ครับๆอืม อืม
นะครับผม พอผมคุยอะไรเสร็จเรียบร้อยครับก็เก็บเอกสารเสร็จคุณเปิ้ลก็กรอกเอกสารเสร็จ
อืม
ผมก็ขอตัวลากลับนะครับผม
ครับ
ก็กลับมาที่รถครับพี่
อา
ก็ขับรถจะกลับไปที่แบงค์เพื่อจะกลับไปทำงานต่อนะครับผม
อา อะฮะ
ช่วงนั้นมันก็ประมาณ4 โมงกว่าๆแล้วครับพี่
ครับ
ปรากฏว่าระหว่างที่ผมขับรถกลับแบงค์อยู่เนี่ยพี่
อืม
โทรศัพท์มันก็ดังขึ้นอีกทีครับผม
อืม
แต่สิ่งที่มันดังคือมันคือนาฬิกาปลุกครับพี่
อ้าว
ผมตื่นมาที่ลานจอดรถที่แบงค์ครับผมตอน5 โมงกว่า
ฮะ โธ่ฝันน่ะสิ
ๆอ่ะฮะ ตอนนั้นผมคิดว่าผมฝันครับผมรีบตรวจดูกระเป๋าเอกสารผมทุกอย่าง
เออ
ว่ามีเอกสารคุณเปิ้ลบ้างไหมตรวจเช็คเบอร์โทรศัพท์
เออ อืม
ตรวจเช็คอะไรต่างๆนานาปรากฏว่าไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับคุณเปิ้ล ที่เข้ามาหาผมเลย
อ
นะคืรับ
ม
ผมก็เลยรีบเก็บเอกสารทั้งหมดครับพี่
ครับ
รีบรีบลงไปที่เอากุญแจรถไปคืนที่สวนสารบัญ
อืม อืม
ตีเนียนไปนะครับผมเพราะจริงๆแล้วผมต้องคืนประมาณ3 โมง 4 โมง
อืมๆ
นะครับ แล้วผมก็รีบลงไปทำงานเพราะว่าเดี๋ยวหัวหน้าเขาก็เริ่มโทรตามแล้วผมก็ไม่ได้รับสาย
ครับ เออ
นะครับผมก็ทำงานเสร็จสรรพอะไรกันไปครับพี่แล้วก็วันรุ่งขึ้นตอนเย็นนะครับพี่
อืม ครับ
ตอนเย็นของวันนั้นน่ะผมต้องนัดลูกค้าวันรุ่งขึ้น
อืมๆ
ซึ่งมันบังเอิญที่ว่า ผมต้องไปแถวนนทบุรี3ราย
ครับ
นะครับก็คือที่ปากเกร็ดรายหนึ่ง
อืม
นะครับสนามบินน้ำรายหนึ่ง
อืม
แล้วก็หมู่บ้านก็คืออีกคนหนึ่งก็คือคุณเปิ้ลนี่แหละครับผม
อืมอืม
เป็นรายที่3เพราะว่าถ้าผมนัดลูกค้าผมนัดเป็นโซนๆไป
อืม อืม
เพื่อสะดวกในการไปหาลูกค้า
อืม
นะครับผม วันนั้นก็จบไปครับพี่
อืม
วันรุ่งขึ้นครับผมก็ ไปหาลูกค้าท่านแรกที่ปากเกร็ด
ครับ
นะครับผมระหว่างที่ผมคุยเอกสารลูกค้าอยู่เนี่ยครับพี่
อา
ปรากฏว่าที่ส่วนงานสารบรรณที่เขาทำเรื่องให้ยืมรถนะครับ
อืม
เขาโทรมาหาผม
อืม
เขาถามว่าเฮ้ยน้องเมื่อวานเนี่ยเองเอารถมาคืนกี่โมง
อืม
นะครับผมก็บอกว่าเอ้ยเขาถามว่าน้องเมื่อวานเองเอารถกลับเข้ามาในแบงก์กี่โมง
อืม
นะครับผมก็บอกไปว่าผมกลับมาตอนเที่ยงครับตามใบที่ผมเขียนไปเลย
อืม ครับ
นะครับพี่เขาบอกมาว่าเองจะกลับมาตอนเที่ยงได้ไง
เออ
ในเมื่อส่วนสำนักงานน่ะมันส่งเวลาจากบัตรสแกนเข้าออกอะพี่
เออ
มันบอกว่าผมกลับมาตอน 5 โมงเย็น
อืมซึ่งตอน5 โมงเย็นก็คือตอนที่เสียงโทรศัพท์นาฬิกาปลุกเราดังเรานอนหลับอยู่ที่ลานจอดรถ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
ผมก็งงๆอ่ะพี่แต่ด้วยความที่ตอนนั้นนะครับหนึ่งคือติดพันกับลูกค้า
เออๆครับ
นะครับสองคือเรากลัวว่าเขาจะรู้ว่าเรามาแอบนอนบนรถเปิดแอร์นอน
อืมๆ
ผมก็เลยตามน้ำเนียนๆพี่เขาไปครับว่าอ๋อผมลืมครับพี่ผมให้กุญแจน้องที่ น้องในทีม
เออ
ยืมขับออกไปหาลูกค้า
ครับ
เพื่อตัดปัญหาตรงนั้นไปอะครับ
อืม
<coughs> ขอโทษนะครับ ทีนี้พอผมตัดปัญหาตรงนั้นเสร็จ ผมก็ไปหาลูกค้าอีกท่านหนึ่งครับ
อืม
ที่สนามบินน้ำเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ระหว่างนั้นน่ะผมก็พยายามโทรหาคุณเปิ้ลครับพี่
ครับ
โทรเท่าไหร่ก็โทรไม่ติดครับมันเป็นเบอร์ฝากข้อความ
เออ
นะครับผมก็ด้วยความที่ ภาพจำอะพี่ที่ผม
อืมๆๆ
ฝันว่าผมไปบ้านคุณเปิ้ลมาเมื่อวานนะมันยังอยู่ในหัว
ครับ เออ
แล้วหมู่บ้านหลังนั้นน่ะผมก็เคยผ่าน
อืม
มันก็เลยไม่ยากที่ผมจะลองไปมันอีกครั้งหนึ่ง
อืม
จากภาพในความจำนะครับ
ครับ
ผมก็ไปจนถึงหมู่บ้านนั้นแต่ผมไม่เคยเข้าหมู่บ้านนั้นมาก่อนนะครับพี่
เออ
แต่มาบังเอิญที่ว่าพอผมเข้าไปในหมู่บ้านนั้นนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมขับรถไปตอนนั้นนะเป็นรถเก๋งนะครับ
อืม
ผมขับไปเนี่ย มันคือทางเดียวกับที่ผมจำได้ในความฝันเลย
อ๋อสมมุติว่าเข้าหมู่บ้านไปบ้านพี่คุณเปิ้ลอยู่ซอย3ก็วิ่งไปตามเส้นทางที่เราเห็นในฝันแบบนั้น
ถูกต้องครับผมแล้วผมก็ไปถึงจุดหมายก็คือไปถึงบ้านคุณเปิ้ลนั่นนะครับผม
โอ้โฮ โอ๊ยโอ้ๆ
ลักษณะบ้านทุกอย่าง เป๊ะ100%ครับพี่
เหรอครับทาวน์เฮาส์สมมุติทาวน์เฮาส์สีขาวหลังคาสีน้ำเงินก็แบบนั้นเลยในฝันแบบนั้นเลย
อ่ะ ใช่ครับผม
อืมๆๆๆ
ระหว่างนั้นพอผมไปถึงปุ๊บ
ครับ
ผมก็กดกริ่งเรียกคุณเปิ้ลครับ
อืม
ผมกดอยู่ประมาณ แป๊บเดียวพี่
ครับ
ก็มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาครับผม
อา
เดินออกมาเสร็จเขาก็มองผมก็ถามว่าผมมาหาใคร
ครับ
บอกว่าน้องมาหาใคร ผมก็บอกว่าอ๋อผมแนะนำตัวก่อนนะครับพี่บอกว่าผมเป็นเจ้าที่ธนาคารครับผมจะมาพบคุณเปิ้ล
ครับ อืม
เขาก็ถามว่ามาพบเปิ้ล มีธุระอะไร
อืม
นะครับผมก็บอกว่าอ๋อผมกับคุณเปิ้ลน่ะ เรา ตกลงจะทำสินเชื่อกันไว้นะครับ
อืม
แล้วก็วันนี้ผมก็นัดกับคุณเปิ้ลไว้
อืม
แต่ทีนี้ผมติดต่อคุณเปิ้ลไม่ได้เลย
อืม
ก็เลยลองมาที่บ้านตามที่คุณเปิ้ลเคยบอกไว้
ครับ
นะครับพี่ผู้หญิงคนนั้นเขาก็มองผมแบบ น้องแล้วน้องไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอผมก็ถามรู้เรื่องไหมครับ
เออ
เขาบอกว่าพี่เขาบอกว่าเปิ้ลน่ะเสียมาได้2 สัปดาห์แล้วนะ
เดี๋ยวๆๆๆ
เออเขาพูดมาอย่างเงี้ยพี่
จริงเหรอเสียมา2สัปดาห์แล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
เขาบอกว่าเปิ้ลน่ะเสียมาได้2 สัปดาห์นะแล้วน้องติดต่อกับใคร
เออ
มันก็ทำให้ผมนึกย้อนไปอะพี่
ครับ
เออผมก็ไม่ได้คุยกับคุณเปิ้ลมานานแล้วนะ
อืม
อ่าฮะแต่ทีเนี้ย ระหว่างที่พี่คนนั้นมาพูดเสร็จอะครับ
อืม
สถานการณ์ตอนนั้นคือผมช็อกก่อนพี่
ครับ
ผมช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นผมงงๆวิ้งๆอยู่ตรงนั้นนะครับผมหน้ารั้ว
อืม อื มๆๆ
ส่วนพี่ผู้หญิงคนนั้นน่ะพอเขาพูดให้ผมฟังเสร็จ
ครับ
เขาก็เดินกลับเข้าบ้านเขาไป
อืม
นะครับผมยืนอึ้งตรงนั้นได้ประมาณ3-4 นาทีได้พี่
อืม
สักพักหนึ่งมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งครับเขาเดินออกมาจาก ทาวน์เฮาส์หลังนั้นนะพี่
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็ยื่นมือลอดรั้วออกมาครับ
เออ
จับแขนผมแล้วเขย่าเขย่าถามว่าน้อง
เออ
น้องไหวปะเนี่ยน้องโอเคปะเนี่ย
เออ
ผมก็บอกว่าผมก็แบบ พูดไม่ออกอะพี่
เออ
ตอนนั้นแล้วแต่ผมก็เล่าเรื่องว่าผมอะคือผมยังไม่ได้ทันเล่าให้พี่ผู้หญิงฟังเลยครับ
ครับ
แต่ผมก็เล่าเรื่องให้พี่ผู้ชายฟัง
อืม
นะครับผมว่าเมื่อวานเนี่ยผมเหมือนจะฝัน
อืม
ว่าผมมาเจอคุณเปิ้ลที่นี่พร้อมกับคุณยายคนหนึ่ง
อืมอืม
ที่อยู่ในบ้าน
อืม
แล้วผมก็เล่าลักษณะบ้านว่ามีลักษณะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ
ซึ่งพี่เขาฟังแล้วครับพี่
เออ
เขาก็เลยเชิญผม
เออ
เข้าไปในบ้าน
เออ
นะครับแล้วตอนที่ผมเดินเข้าไปในบ้านเนี่ยครับพี่
ครับ
ลักษณะทุกอย่างมันคือเหมือนกับที่ผมฝันเลยครับ
เฮ้ยจริงดิจริงดิจริงดิ
ข้างซ้ายคือ โต๊ะกับข้าวสีดำ
เออ
ข้างขวามีโซฟา มีพรมมีตู้วางแล้วก็มีทีวี
เออ
สิ่งมีอยู่สองอย่างที่มันไม่มีวันนั้นคือคุณยายกับคุณเปิ้ลครับผม
โอ
อืม
๊ยโอ้ๆๆๆๆๆ
ครับ พอผมได้ฟังพอผมเดินเข้าไปตรงนั้นเสร็จพี่ผู้หญิงนะครับพี่เขาก็ให้ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับผมก็เล่าเรื่องนี้เรื่องนี้เล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังครับพี่จนจบ
อืมอืม
เขาก็พูดกลับมาว่าน้องเปิ้ลน่ะมันเสียมาได้2 สัปดาห์แล้ว
อืม
นะครับเขาก็ย้ำคำเดิมเขาบอกว่าเปิ้ลน่ะ
อืม
ด้วยความที่ มันเป็นเหมือนกับคุณเปิ้ลเหมือนกับเป็นเสาหลักของบ้าน
ครับ
แล้วเขาก็เป็นเลขานุการของบริษัทหนึ่ง
อืม
ผู้บริหารบริษัทหนึ่ง ก็ทำให้คุณเปิ้ลเนี่ยเขาไม่ค่อยมีเวลา
ครับ
ที่จะเตรียมเอกสารอะไรมาให้ผม
เออเออ
นะครับ และอีกอย่างหนึ่งคุณเปิ้ลเนี่ยเขาก็จะมีธุรกิจส่วนตัวของเขา
ครับ
นะครับเขาทำธุรกิจส่วนตัวของเขาอย่างหนึ่ง แต่บังเอิญว่าธุรกิจเนี้ยมันเจ๊ง
อืม
นะครับ พอมันเจ๊งเสร็จปุ๊บคุณเปิ้ลเขาเลย ตัดสินใจเอาบ้าน ทาวน์เฮาส์หลังนั้นนะพี่ ไปจำนองนอกระบบ
ครับ
นะครับเพื่อเอาเงินตรงนี้มาหมุนเวียน
อืม
ให้เศรษฐกิจในบ้านมันดีขึ้น
อืมอืม
นะครับ แล้วก็ด้วยความที่ดอกมันแพงอ่ะที่นอกระบบมันต้องผ่อนแต่ดอก
ครับ
เขาเลยพยายามที่จะติดต่อหา ในระบบมาเข้าก็คือมาเลยมาติดต่อแบงก์ผม
อืม อืม
นะครับซึ่งคุณยายคนนั้นนะพี่ ก็คือคุณแม่ของคุณเปิ้ลแล้วก็พี่ผู้หญิงคนนั้น
เหรอ
แล้วคุณยายคนนั้นนะเขาก็เสียไปแล้วครับผม
เสียไปนานหรือยัง
เสียประมาณ3 ปี 2-3 ปีได้ครับพี่
โอ้โฮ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 เฮ้ยอึ้งว่ะ
นะฮะ
เออ
แล้วทีนี้ครับพี่เขาก็บอกว่าเนี่ยพี่ผู้ชายคนอีกคนหนึ่งก็คือแฟนของพี่ผู้หญิงคนนั้น
เออ
ก็คือเป็นพี่เขยของคุณเปิ้ล
ครับ
นะครับผมพอเขาเล่าเสร็จพี่แล้วเขาพูดมาอีกหน่อยหนึ่งว่าบ้านหลังเนี้ยคือเมื่อก่อนเนี่ยคุณแม่ครับคุณยายคนนั้นนะพี่
เออ
เขาเป็นคนครับ พ่อค้าเป็นแม่ค้าที่ขายกับข้าวอะพี่
อืมๆ
แล้วเขารักบ้านหลังนี้นะเพราะว่าเขาขายกับข้าวจนเขามีเงินผ่อนบ้านหลังนี้จนหมด
ครับ
คุณเปิ้ลเลยพยายามที่จะเอาบ้านหลังนี้กลับมาเป็นของทางครอบครัวให้ได้
อืม
ให้หลุดจากนอกระบบให้ได้นะครับผม
อืมๆ
ก็พอผมฟังเรื่องอย่างนั้นเสร็จครับพี่ผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่าน้องเนี่ยจะกลับแล้วเนี่ย จะขึ้นไปไหว้เปิ้ลไหมเพราะว่าข้างบนเนี่ยก็มีอัฐิของคุณเปิ้ลอยู่นะครับ
ครับครับ
ผมก็บอกอ๋อผมขอตัวครับพี่ผมกลัว
เออเออๆ
เพราะว่าผมกลัวคุณเปิ้ลพ่วงตัวว่าผมกลัวคุณเปิ้ลจะตามผมกลับมา
อืม
นะครับผม ก็ระหว่างนั้นผมก็ขอตัวลากลับบ้านลากลับแบงค์ครับพี่
อืม
กลับไปขึ้นรถครับพี่ขับรถกลับไปที่แบงค์นะครับผม
ครับ ครับ
พี่เก่งครับโทรศัพท์มันดังอีกแล้วครับพี่
เฮ้ยอย่าบอกนะเออ
แล้วผมก็ตื่นมาที่แบงค์เหมือนเดิมครับผม
เฮ้ย
ตอนนั้นคือตอน4 โมงเกือบ5 โมงครับพี่เวลามันเร็วกว่าเมื่อวานนั้นประมาณเกือบชั่วโมงนึง นะครับผม
เดี๋ยว
ผมตื่นมาที่อาคารจอดรถที่เดิมครับพี่
จริงเหรอ
แต่คราวนี้พี่ มันเหมือนคนมีประสบการณ์นะครับ
ครับๆอืม
พี่นึกออกมา เหมือนคนมีประสบการณ์มันเลยรู้ว่ามันควรทำยังไง
อืม อืม
นะครับ ผมรีบเอาทุกอย่างไปคืน กุญแจไปคืนที่สถาบัน
ครับๆเออ
เอางานไปเก็บที่โต๊ะทำงาน แล้วผมเลือกที่จะเดินไปหาหัวหน้าผม
เออ
ขอลา ไอ้ช่วง 2 ชั่วโมงที่เหลือชั่วโมง2
เออ
ชั่วโมงที่เหลือเนี่ยครับ
อืม
ผมบอกวันนี้ผมขอกลับบ้านก่อน
ครับ
นะครับผมเลือกที่จะขับมอเตอร์ไซค์ผมไปครับพี่
อ้อ
จากแบงก์ผมที่อยู่กรุงเทพเนี่ยครับ
อืม
ขับไปที่หมู่บ้านนั้น
อืม
ทุกอย่างเหมือนเดิมครับพี่มันคือทางเดิมที่ผมไปมาแล้ว2 ครั้ง
อืม
แล้วผมก็ไปหยุดอยู่ตรงหน้าบ้านหลังนั้นเหมือนเดิมครับพี่
ครับ
แต่คราวนี้หน้าบ้านหลังนั้นนะครับพี่มันมีป้ายเขียนไว้หน้าบ้านว่าประกาศขายครับผม
อะ
พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์เบอร์หนึ่งครับพี่
ฮะ เออ
ผมก็ยืนกดอยู่นั้นนะพี่ยืนกดออด
เออ เออ
ผมยังหวังว่าจะมีใครสักคนหนึ่งในบ้านเดินออกมาเปิดประตูให้ผม
ครับ
และเฉลยทุกอย่างให้ผมฟังว่าสิ่งที่ผมเจอมาทั้งหมดมันคืออะไร
เออ
นะครับผม ไม่มีใครออกมาจากบ้านหลังนั้นครับพี่
อืมๆๆๆๆอืม
แต่ปรากฏว่ามีพี่ผู้ชายคนหนึ่งครับ คงเป็นเพื่อนบ้านข้างกันนะพี่
ครับ
ก็เดินมาถามผมว่าน้องมาหาใคร
เออ
นะครับผมก็บอกว่าผมมาหาคุณเปิ้ลครับ
เออ
เขาก็ถามย้ำทีนึงว่าน้องมาหาใครนะ
อืม
ผมก็บอกว่าผมมาหาคุณเปิ้ลครับผมเป็นเจ้าที่ธนาคารครับพี่
ครับ
พี่ผู้ชายนั้นก็บอกว่าน้องเปิ้ลเขาเสียมาได้2 สัปดาห์แล้วนะน้องไม่รู้หรอ น้องเป็นธนาคารที่ต่อเขาน้องไม่รู้หรอเขาถามเนี่ยครับ
เหมือน
ตอนนั้นน่ะผมไม่ตกใจคำพูดนี้เลยนะพี่
<chuckles> เพราะว่าเราได้ยินมาแล้วอะเนาะ
เพราะผมได้รู้มาแล้วใช่ครับ
เออ
ผมก็หันไปอ๋อครับพี่
ครับ
อ้าวแล้วพี่ผู้หญิงกับพี่ผู้ชายที่เขาอยู่กับคุณเปิ้ลนะครับ
อืม
แล้วเขาไม่อยู่แล้วเหรอครับพี่
ครับ
พี่คนนั้นเขาบอกว่าน้อง พวกอีกสองคนนั้นน่ะเขาก็ตายไปตามคุณเปิ้ลไปแล้วไง
ตายโอ้โฮเดี๋ยวๆขนขาลุกว่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งตายตามคุณเปิ้ลไปแล้ว
ใช่ครับ
ตายเมื่อไร
เนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับพี่
เออ
ผมก็ตอนนั้นผมตกใจนะพี่เพราะเรื่องนี้ผมยังไม่รู้มาก่อนไง
ครับ ครับๆ
ว่าพี่ผู้หญิงกับพี่ผู้ชายที่เขาเป็นผัวเมียกันน่ะ
อืม
พี่สาวพี่เขยคุณเปิ้ลน่ะเขาเสียไปแล้ว
เออ
นะครับ ผมก็หันไปถามคำถามเดียวที่พี่เก่งถามผมเนี่ยพี่
อืมๆ
เขาตายเมื่อไหร่ครับ
อืม
แต่ระหว่างนั้นน่ะผมฟังอ่ะผมทรุดไปแล้วนะพี่
ครับ
พี่ผู้ชายเนี่ยเขาก็พยุงผมขึ้นมาแล้วพาผมไปเดินไปตั้ง ผิงตรงข้ามบ้าน
อืม
นะครับเขาบอกเล่าให้ผมฟังว่าคุณเปิ้ล
นัดแป๊บหนึ่งสัญญาณนัดหายสัญญาณนัดหาย
ได้ยินไหมครับ
เออผู้ชายคนนั้นเขาพาไปข้างบ้านแล้วยังไงครับ
เขาพาผมไปนั่งที่โต๊ะม้าหินหน้าบ้านนะครับผม
อา
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่า
อืม
คุณเปิ้ลเนี่ยครับกับ พี่สองคนนั้นน่ะ
อืม
มีวันหนึ่งครับเขาขับรถไปที่ต่างจังหวัด
อืม
จะกลับไปที่บ้านเกิดเขาอ่ะที่แถวโคราช
อืม อืม
นะครับปรากฏว่า ประสบอุบัติเหตุครับพี่รถคว่ำนะครับผมคุณเปิ้ลเนี่ยเสียชีวิต
ครับ
ในจุดเกิดเหตุคือเสียชีวิตคาที่
อืม
นะครับแต่พี่ผู้หญิงกับพี่ผู้ชายครับ เขามาเสียวันรุ่งขึ้นถัดมาที่โรงพยาบาล
ครับ อืมอืมๆ
พี่คนนั้นเขาเลยบอกว่า พี่สองคนนี้เขาเลยตายตามคุณเปิ้ลไป
ครับ
นะครับผมได้ยินดังนั้นนะพี่ ด้วยความที่มันยัง งงๆยังวิงวิงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เออ
ผมก็เลยเลือกที่จะเดินไปที่ไอ้ป้ายประกาศขายหน้าบ้านที่มีเบอร์โทรศัพท์
ครับ อืม
นะครับ ผมก็โทรไปหาเขาครับพี่โทรไปตามเบอร์นั้นนะครับ
อืม อืม
ปลายสายก็คือเป็นพี่ผู้ชายคนหนึ่งครับพี่
ครับ
จับใจความได้ว่าเขาอะเป็นเหมือนลูกพี่ลูกน้องกับคุณเปิ้ลแล้วก็พี่ผู้หญิงคนนั้นนะพี่
อืม
เขาก็ยืนยันคำเดิมว่า ทั้งสามคนเสียชีวิตไปแล้วเมื่อประมาณ2 สัปดาห์ที่แล้วครับผม
โอ้โฮ
เออแล้วระหว่างทางที่ผมจะกลับบ้านคราวเนี้ยพี่
เออ
ผมภาวนาอย่างเดียวว่าโทรศัพท์จะดัง
เออเนี่ยพี่กำลังลุ้นอยู่
แล้วมันก็ไม่ดังครับพี่
มันไม่ดังนะไม่ใช่ว่าพอกำลังขับมอเตอร์ไซค์กลับอยู่ปุ้งโทรศัพท์ดัง กลับมาตื่นอยู่ในรถยนต์ที่สำนักงานเหมือนเดิมตายเลยนะเนี่ย
ไม่แล้วครับ อันนี้ไม่ดังแล้วครับ
เออ
แล้วหลังจากนั้นผมก็ เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ครับพี่เปลี่ยนไลน์เปลี่ยนทุกอย่างเลยผมกลัวคุณเปิ้ลจะตามผมไปเก็บเอกสารที่
นะฮะโอ้โฮ
เรื่องทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับผม
ไอ้คำว่าประมาณนี้สำหรับนัดเนี่ยพี่ ไม่ใช้คำว่าประมาณนี้นัด มัน
ครับผม
มันมีมันกลายเป็นว่ามันมี2จุดที่เราต้องมาขยี้ต้องมาคุยต้องมาถามกันนัดคือห้วงเวลาที่มันหายไปอะพี่อารมณ์นึกถึงหนังเรื่อง
ได้ครับ
Inception เลยนะครับที่ว่าทำปุ้ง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 ทุกอย่างเสร็จปุ๊บตื่นจากฝันมาอะไม่เป็นไรเว้ยกูยังไม่ตายกูอะไรเงี้ยแต่นี่คือลักษณะคือไปทำงานปกติเว้ยขับรถไปไปหาลูกค้านู่นนี่นั่นคุณเปิ้ลโทรมาเอ้ยเดี๋ยวผมไปหาคุณเปิ้ลเอ้ยไม่ได้เจอกันนานเสร็จปุ๊บคุยกันนู่นนี่นั่นคุณเปิ้ลเซ็นเอกสารให้มีคุณยายพูดถึงทำไมมานู่นนี่นั่นแล้วก็คงจะแบบเรียบร้อยละอะไรเงี้ย
ครับ
เสร็จ โทรศัพท์ดัง กลายว่ามาตื่นอยู่ที่ ทำงานเฉยเลยเว้ย แล้วช่วงเวลานั้นคือ
ครับผม
มันจริงหรือมันฝันแต่สุดท้ายพี่ก็ยังคงมองว่ามันเป็นฝันเพราะว่าเอกสารมันไม่มีเว้ยที่คุณเปิ้ลเซ็นมานึกออกป่ะ แต่มันกลายเป็น
นึกออกครับ
มันเป็นภาพฝันที่แม่งชัดมากพอมันชัดเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่ะวันนี้วันต่อมาคืนของเสร็จวางสเก็ตด้วนงานวันรุ่งขึ้นว่าอ่ะเดี๋ยวไป
ครับผม
ปากเกร็ดไปสนามบินน้ำไปบ้านคุณเปิ้ลไป2ที่มาเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยก็ดุยเข้าไปบ้านคุณเปิ้ลโดยที่ตัวเองก็ไม่ได้นัดโดยที่ตัวเองก็ไม่เคยไปมาก่อนแต่ใช้ความรู้สึกจากฝันที่ตัวเองเนี่ยเห็นแล้วดันกลายเป็นว่าไอ้ความรู้สึกที่เห็นในฝันมันดันจริงทุกอย่างกับชีวิตจริง
ครับ
แล้วก็ไปคุยไปเจอพี่สาวไปเจอพี่เขยคุยกันเรียบร้อยทุกอย่างภาพในบ้านเหมือนกับวันที่เราฝันวันแรก
ครับ
แต่
ครับผม
โทรศัพท์ดัง กูกลับมาอยู่ที่เดิมอีกแล้วว่ะ
ครับผม
เฮ้ย นัด
ครับ
พี่น้องเลยนะเพื่อนมึงไปเจออะไรมาวะ น่ากลัวว่ะเนี้ย
พี่ครับ ผมก็พี่น้องกับพี่ผมก็ถามเพื่อนผมเหมือนกันว่ามึงไปเจออะไรมาวะ
เออ นั่นน่ะดิ
ครับ
เพื่อนนัดไปเจออะไรมา
อืม ใช่ครับ
เฮ้ย มันแปลกมากเลยคือมันแปลกแบบ อารมณ์แบบพี่จะใช้คำว่าไงดีมันยิ่งมันอารมณ์ตอนนี้มันยิ่งแบบเฮ้ยมัน Inception ไม่พอมันจะกลายเป็นหนังอย่าง Tenet ด้วยนะอะคือเฮ้ยมันแปลกมันมีความรู้สึกแบบ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างคือมันกลับมาจนสุดท้ายคืออีกวันรุ่งขึ้นคือเขาใช้คำว่าไม่ได้ก็คือมันทนไม่ไหวอะ กลับไปพิสูจน์ณวันนั้นเลย
ใช่ครับ
กลายว่า
ใช่ครับ
คุณเปิ้ลเสียชีวิตเหมือนกับที่พี่เขยกับพี่ชาย พี่เขยกับพี่สาวบอกจริงๆ2 สัปดาห์
พี่สาว ครับ ครับ
แล้วก็พี่สาวกับพี่เขยก็เสียชีวิต เหมือนกันเพราะไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตยกคัน
ใช่ครับ
โอ้ย เครียดเลยว่าถ้าเจอแบบนี้
แต่มันมีอย่างหนึ่งครับพี่เก่ง
เออ
ไอ้ข้อที่มันพิสูจน์มันจะเป็นบอกข้อพิสูจน์ได้ไหมก็เดี๋ยวดูตรงที่ว่า
อืม
อย่าลืมว่าพี่ที่สารบัญนะครับเขาโทรมายืนยันเพราะว่าอย่างที่บอกรถมันมีประวัติการเข้าออกจาก
ใช่ ใช่
บัตรที่มันสแกนผ่านตรงเคาน์เตอร์อะพี่
ใช่ วันแรกคือรถมันมาคืนตอน5
ผ่านตรง ตู้อะครับ
โมงกว่าไง
มันมีการ เข้า และออกและเข้า
เออ
และออกและเข้าถูกป่ะพี่แล้วมันมีการออกและเข้าแล้วออกแล้วเข้าซึ่งเวลาสุดท้ายมันคือ5
ถูกต้อง
โมงกว่า
นั่นไง
ครับแล้วก็วันที่สองก็คือ เหมือนเดิมเลยพี่ออกและเข้า
เออ
แล้วก็ออกแล้วก็เข้าแต่สิ่งที่น่าสนใจคือ วันที่สองอ่ะเพื่อนผมมันเล่าที่ผมเพื่อนผมมันเล่าให้ฟังอะครับ
อืม
มันจำไม่ได้เลยว่ามันเข้าแบงก์ไปตอนไหน เพราะความรู้สึกของมันคือหลังจากมันไปหาลูกค้าคนที่หนึ่ง
เออ
คนที่สองแล้ว
ครับ
มันตรงไปบ้านคุณเปิ้ลเลยคนที่สาม
ใช่ซึ่งไม่ได้แวะเข้าแบงค์นะ
แต่ในบัตรนะครับในเวลาที่มันแจ้งกลับมาที่สารบัญนะครับ
เออ
มันเขาบอกว่ามีการเข้าออกสองครั้ง
สมมุติว่าเสร็จงานจาก2ที่จาก
ใช่
ปากเกร็ดจากสนามบินน้ำตอนเที่ยงแวะกลับมาแบงค์
ใช่
แล้วก็ออกไปบ่ายโมงแล้วก็กลับมาอีกที4 โมงกว่าแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
โอ้
เออ แต่สติ
เฮ้ย
ผมถามมันว่าแล้วสติตอนที่มึงขับรถไปเนี่ย ไม่รู้สติเลยเหรอมันบอกไม่รู้เลยมันรู้ตัวอีกทีนึงคือมันตื่นมาที่ลานจอดรถช่องจอดรถที่มันเป็นช่องประจำของรถคันนี้อะครับผม
โอ้โห เซอร์ไพรส์ว่ะเซอร์ไพรส์ โอ้โห
ครับพี่เก่ง
งงงวยปริศนามากเรื่องนี้ไม่เห็นผีไม่เจออะไรเลยนะแต่
พี่เก่ง
โอ้ hardcore ว่ะ
ครับ
พี่ใช้ว่า
พี่เก่งเดี๋ยวผมขออนุญาตบอกนิดนึงนะครับเรื่องเนี้ยผมเคยไปเล่ากับพี่นัทที่โกไทม์มาแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเพราะพวกพี่ยังไม่เคยฟังอย่าไปซีเรียสจะไม่อะไรมากแฟน The Shock ก็ยังไม่เคยฟังนะครับหลายคนยังไม่เคยฟังแต่นี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นแล้วถูกปะ
ครับ ใช่ครับผม
อ๋อโอเคโอเคแปลกมากเรื่องนี้แปลกมากพี่ใช้คำว่าแปลกจริงๆแปลกแปลกจนมีความรู้สึกว่า
ครับ
มัน มันต้องหาบทพิสูจน์ให้ได้ว่าเฮ้ยวันนั้นนะเพื่อนนัดไปเจออะไรแต่สุดท้ายคือเพื่อนก็ไม่พยายามที่จะไปค้นหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตณช่วงนั้นใช้วิธีการก็คือเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เพื่อหนี
ใช่ครับ
คุณเปิ้ลซะดีกว่าลูกค้าคนนี้ ฉันยอม
แต่โชคดีอย่างหนึ่งนะครับพี่เก่ง
เออ
คือจำได้ไหมว่าวันแรกที่ไปเจอพี่สาวเขาอะครับ
เออ
ก่อนกลับพี่สาวเขาบอกว่าขึ้นไปไหว้คุณเปิ้ลมาที่ชั้นสอง
โอ้โห
พี่เก่งถ้าสมมติว่าเพื่อนผมวันนั้นมันตัดสินใจขึ้นไปอะ แล้วถ้ามันเห็น
เออ เออ
รูปหน้าศพ
ไม่ใช่คุณเปิ้ลคนเดียว
พร้อมอัฐิอะ
เป็นทั้งคุณเปิ้ลเป็นทั้งพี่สาว
เป็นคุณเปิ้ล คุณยายแล้วพี่คนนั้นอีกสองคนน่ะ
โอ้โห
ว่ามันช็อกตายทั้งหมดแน่เลย
ตายดิช็อกตายเป็นผมเป็นพี่ก็ช็อกตายอ่ะเลือกที่จะไม่เอาเจอแบบนี้เราก็ไม่เอาไม่เอาดีกว่าไม่ขึ้นดีกว่าอะไรแบบนี้นะ
เป็นผมก็ไม่ขึ้นพี่
เออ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  โอเคโอเคสนุกมากเรื่องนี้สนุกมากนะสนุกจริงๆไม่ผิดหวังที่รอคอยเรื่องนี้จริงๆนะครับ
ครับ ได้ครับ
โอ้ยสนุกสุดยอดไว้คราวหน้านัดมาเล่าให้ฟังอีกนะครับวันไหนวันไหนว่างสะดวกก็
ได้ครับ ได้
inbox มาบอกพี่ได้เหมือนเดิมนะเดี๋ยวพี่
ได้ครับ
เรานัดวันคุยกัน
มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งอะพี่ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันแต่ผมยัง
อืม
คุยกับพี่เขายังสรุปไม่ได้เพราะมันเดี๋ยวมันจะงงเพราะรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะมากๆครับผม
ได้เลยได้เลยไว้วันไหนพอสรุปรายละเอียดเรื่องราวเรื่องนู้นเรื่องนี้ได้เรียบร้อยเนี่ยโทรมาเล่าให้พวกพี่ฟังนะ
ได้ครับ โอเคครับพี่ยินดีมากๆครับผมพี่เก่งครับ
ยินดีเหมือนกันครับนัดไงขอบพระคุณมากสำหรับประสบการณ์เรื่องนี้นะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ